ครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่อุทยานแห่งชาติขุนสถานจังหวัดน่านละคือตั้งใจจะมากางเต็นท์ที่นี่ไงเพราะว่าเคยมาเที่ยวแต่ว่ายังไม่เคยกางเต็นท์ปรากฏว่าพอเข้ามาเจ้าหน้าที่บอกว่ามันเต็มเดี๋ยวต้องไปหาที่กางเต็นท์ละแวกนี้ใกล้ๆกันเป็นของเอกชนเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะได้กางเต็นท์ที่ไหนครับ เมื่อวานก็ไม่คาดคิดครับว่าที่กางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติขุนสถานจะเต็มแต่ผมก็หาที่ใหม่ได้และต้องบอกเลยว่าวิวหน้าเต็นท์เห็นทะเลภูเขางดงามมากครับ ผมเก็บเต็นท์เสร็จเรียบร้อยก็เดินทางไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติขุนสถาน โดยไม่พลาดที่จะเก็บภาพกับป้ายอุทยานเป็นความทรงจำครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ขุนสถานนะครับ กำลังจะเดินขึ้นสู่ยอดดอยขุนสถาน ซึ่งขุนสถานเนี่ยเคยมาแล้วหลายครั้งแต่ว่ายังไม่เคยขึ้นถึงยอดดอยขุนสถานเลยนี่จะเป็นครั้งแรก ไปดูกันว่าข้างบนนี่จะเป็นยังไงนะครับ หลังจากผมเก็บภาพและความประทับใจเรียบร้อยแล้ว ผมเดินทางออกจากอุทยานแห่งชาติขุนสถานเพื่อไปอุทยานแห่งชาติแห่งต่อไปครับ และอุทยานแห่งชาติที่ผมจะมาเก็บประสบการณ์ใหม่ก็คือ อุทยานแห่งชาตินันทบุรีครับ เมื่อมาถึงแล้วก็เข้ามาติดต่อเจ้าหน้าที่ภายในศูนย์บริการนักท่องเที่ยว โดยผมเสียค่าบริการกางเต็นท์เต็นท์ละหนึ่งร้อยบาท ผมเลือกกางเต็นท์ที่ลานดาวเคียงดิน และแน่นอนครับ จะมีป้ายบอกทุกอุทยานในเรื่องของกฎระเบียบและมารยาทของผู้ที่มาค้างแรม จุดนี้จะตั้งอยู่บนดอยผาช้าง โดยจะมีความสูง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า เมตรจากระดับน้ำทะเล เดี๋ยวผมเดินหาทำเลกางเต็นท์ก่อนนะครับ เอาล่ะ ผมว่าน่าจะมุมนี้แหละ เห็นแสงสุดท้ายแห่งวันที่กำลังจะลาลับพอดี ผมจะพาไปเดินสำรวจโดยรอบครับ นี่จะเป็นบริเวณร้านอาหาร นักท่องเที่ยวสามารถมาฝากท้องได้ที่นี่เลยครับ ส่วนทางนี้จะเป็นเส้นทางไปดอยวาว จุดที่สูงที่สุดของอุทยานแห่งชาตินันทบุรี วิวทิวทัศน์งดงามมากครับ คุ้มค่ากับการเดินทางมาจริงๆ ผมเก็บภาพจนแสงสุดท้ายลาลับ หลังจากนั้นไม่นานก็เข้านอน เช้ารุ่งขึ้น ผมเปิดเต็นท์มา ก็เห็นแนวทิวเขาที่มีแอ่งทะเลหมอกอยู่เบื้องหน้า ขอลาไปด้วยภาพแสงแรกแห่งวันที่อุทยานแห่งชาตินันทบุรี แล้วพบกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับ